ยังไงนะฟอส
บัตรจอดรถหาย
<laughs> ผม
แม่งหายไปไหนวะ
ผมก็เคยหายเหมือนกัน <laughs> สู้ๆนะเพื่อน
ยาว
ฟอส เป็นยังไงนะเพื่อน มันก็จะเขินๆหน่อยวะ มันก็จะเขินๆหน่อย
แกงบูแกงบู